คอยจะมีคน ที่เป็นผู้ใหญ่หรือว่าคนที่มีประสบการณ์เยอะเขาเขาจะคอย
อืม ครับ อืม
คอยบอกคอยสอนน่ะบอกว่าแบบเออเวลาเรามีชื่อเสียงอ่ะให้เราแบบรู้จักนะว่าเราเป็นใครมาจากไหนก็คือ feel ประมาณว่า
อย่าลืมตัวเองอาอย่าลืม
อย่าเหลิงไปอย่าหลงระเริงไปกับ
อา
ไปกับชื่อเสียงของเราซึ่งอันเนี้ยเป็นสิ่งที่พี่อ่ะดูตัวเองมาตลอด
อืม อืม
แล้วเราก็เราก็จดจำความรู้สึกตัวเองได้ตอนที่ไปห้างไปร้องเพลงมีแฟนคลับมีทุกๆคนมาขอถ่ายรูปซึ่งทุกๆครั้งพี่ก็มีความแบบรู้สึกใจฟูทุกครั้ง
อืม อืม
happy กลับบ้านทุกครั้งอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็จะต้องรู้ตัวเองว่าของแบบนี้มันทำมันสร้างความสุขให้กับเรา
อืม อืม อืม
แต่เราก็ต้องรู้ว่าวันมันมีวันแบบเนี้ย
อืม
แต่วันหนึ่งอะวันแบบนี้มันก็จะหายไป
อืม
สิ่งนี้มันจะเป็นสิ่งที่พี่จดจำกับตัวเองไว้ตลอดนั่นแหละชื่อเสียงที่มากขึ้นมันก็นำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงที่ไปในทางที่ดีขึ้นของชีวิตนะ
อืม
เพราะเราก็ได้ทำงานที่ดีได้แบบมีรายได้มากขึ้นได้มีงานอีเวนต์มีงานโฆษณามันก็นำมาซึ่งชีวิตที่ดีขึ้นแต่ว่าตัวพี่เองจะเป็นคนที่คอยอย่างที่บอกอ่ะ
อืม อืม
ก็จะ ดีขึ้นให้มันมีคุณภาพทีละก้าวอ่ะไม่ไม่ให้หลงระเริงไปกับ
อืม
ชื่อเสียงเงินทองที่หลั่งไหลเข้ามา
อืม ซึ่งตอนนั้นพี่อายุเท่าไรครับ
ใช่
ตอน ตอนนั้นประมาณ
ตอนนั้นเหรอก็ถ้าเกิดคุณชายก็ย้อนไปประมาณสิบปีอะ
สิบ ปี อาโอเค
เออ รู้เลยว่ามีคนโอ้โหเมื่อกี้
<chuckles> มันมีไหม มันมีอารมณ์ที่แบบ แบบ เฮ้ย ความเป็นชื่อเสียงเนี้ยมันเริ่มกินเราแล้ว มันเริ่ม มันเริ่มเอาความไม่น่ารักของเราออกมา พี่พอจะมี
ให้พูดจริงๆเลยนะ
อา มีไหม?
ไม่ได้พูดเอาหล่อนะ
อา ๆ ไม่มี
ไม่มี
<chuckles> ใช่ แต่จริงๆอืมอืมอืม
คือ คืออย่างนี้คือคือคือพี่แค่รู้สึกว่า เวลาเราอยู่กองถ่าย
อืม
คนทุกคนมีหน้าที่ที่แตกต่างกัน
อืม อือฮึ
แล้วทุกคนน่ะมาหลอมรวมให้กับละครเรื่องนี้
อืม
ที่มีเราเป็นพระเอกอะ ถ้าขาดไปสักฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอะ
ครับ
ละครมันก็ไม่สมบูรณ์อะพูดจริงๆเสิร์ฟน้ำเนี่ยสำคัญมากนะ
อืมอืม อืม ๆ
พี่เล่นนะน้ำถึงน้ำถึงตลอดอะไรเงี้ยแบบโดยส่วนตัวคือแค่รู้สึกว่าเวลาเราไปอยู่กองเรามีความสุข
ใช่เข้าใจอืม อืม
ดังนั้นทุกคนก็น่าจะต้องทำงานอย่างมีความสุขพี่เป็นคนไม่ค่อยไม่ไม่ ไม่ชอบทำให้บรรยากาศรอบข้างไม่มีความสุข
อืม
เพราะว่า
อืม
มันจะส่งผลกับจิตใจ
อืม
พอส่งผลกับจิตใจพอเราขุ่นมัวปั๊บเนี่ยผลงานเราจะไม่ดี
ครับ
พี่ก็เลยไม่ค่อยได้ไม่ค่อยได้คิดมากเวลาใครแบบ ทำอะไรที่
อืม อืม
คนอื่นอาจจะแบบเฮ้ยแบบนี้มันไม่ได้นะส่วนตัวแล้วเป็นคนไม่ไม่ไม่ค่อยคิดมากมองอะไรให้ผ่านง่ายๆ
อืม อืม